ต้องมีไม้งาม ไม้งามมันมีขวาง
เบื้องต้นนี่มีคนไหมครับข้างใน
เห็นไหม ไม่มีใครเขาทำร้ายใครหรอก
น้องวางอาวุธก่อน วางลง
ไม่ เอาวาง วาง วาง ใจเย็น ใจเย็น วาง วางก่อน วางก่อนครับ
เฮ้ย
เข้ามา วางลง
วางลง วางลง วางลง อย่า อย่า พี่ออกมา ออกมา
เอานี่ น้อง ลุก
ออกมา
พอ พอ เคลียร์ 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 เคลียร์
เคลียร์อาวุธออก เคลียร์อาวุธออก
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
อย่าทิ้งมา
หมอ หมอ ขอหมอหน่อย ขอหมอหน่อย หมอด่วนเลย
หมอ หมอ
หมอด่วน ขอหมอด่วน หมอ หมอด่วนครับ หมอ ขอหมอด่วนครับ ขอหมอด่วน
หมอครับ หมอ
หมอ